เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าขานในโรงเรียนอนุบาลเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท้ายซอย ซึ่งล้อมรอบด้วยต้นไทรขนาดใหญ่ บรรยากาศตอนกลางวันอาจจะดูสดใสด้วยเสียงเพลงเด็กน้อย แต่เมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้า ความสยองขวัญที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้น ครูพลอยเป็นครูสาวบรรจุใหม่ ได้รับมอบหมายให้อยู่เวรเย็น เพื่อรอผู้ปกครองมารับเด็กคนสุดท้าย วันนั้นฝนตกหนัก ท้องฟ้ามืดเร็วกว่าปกติ พลอยนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานในห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองโดยมีน้องธันวา เด็กชายตัวน้อยนั่งเล่นบล็อกไม้โต๊ะข้างๆ ธันวาครับ เดี๋ยวคุณแม่ก็มารับแล้วนะ พลอยบอกพร้อมรอยยิ้ม แต่ธันวาไม่ตอบ เขาเอาแต่ต่อบล็อกไม้เป็นรูปทรงแปลกๆ แล้วพึมพำกับตัวเอง เหมือนพูดอยู่กับใคร พลอยเริ่มรู้สึกแปลกๆ เมื่อธันวาหยิบตุ๊กตาหมีเน่าๆตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วยื่นไปในอากาศว่างๆข้างตัวพลอย พี่เขาบอกว่าอยากเล่นกับครูพลอยครับ ธันวากระซิบ พี่ไหนหรอธันวา ในห้องนี้มีแค่เราสองคนนะ พลอยพยายามรวบรวมความกล้า ทันใดนั้น เสียงครืด ครืด ก็ดังขึ้นมาจากมุมห้องที่เป็นบ้านบอล พลอยหันไปมอง เห็นลูกบอลพลาสติกสีแดงลูกหนึ่ง ค่อยๆ กลิ้งออกมาจากกอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แล้วเสียงหัวเล็กๆ ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังแว่วมาตามลม มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ ความลับใต้ห้องเก็บของ พลอยตัดสินใจเดินไปดูที่บ้านบอล แต่เธอกลับพบรองเท้าแตะเด็กสีชมพูข้างหนึ่งวางอยู่ มันดูเก่าและเปื้อนโคลน พลอยจำได้ว่านี่คือรองเท้าของน้องก้อย เด็กหญิงที่หายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งทางโรงเรียนสั่งห้ามทุกคนพูดถึง จู่ๆ ไฟในห้องก็ดับพรึบ มีเพียงแสงแฟลชจากฟ้าผ่าที่ทำให้เห็นเงาตะคุ่มคุ่ม พลอยเรียบคว้ามือธันวาจะวิ่งออกไป แต่สัมผัสที่เธอจับได้กลับเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง และมีผิวหนังที่เหี่ยวย่น เมื่อฟ้าแลบอีกครั้ง พลอยก็กรีดร้องสุดเสียง เพราะเด็กที่เธอกำลังจูงมืออยู่ไม่ใช่ธันวา แต่เป็นเด็กหญิงในชุดนักเรียนเก่าขาดวิลุ่ย ใบหน้าซีดขาว ดวงตาโบหลวง เธอกำลังฉีกยิ้มกว้างจนถึงใบหู ครูหาธันวาไม่เจอหรอก เพราะพวกเราเอาเขาไปซ่อนไว้ในกำแพงแล้ว เช้าวันต่อมา ตำรวจพบครูพลอยสลบอยู่ที่หน้าห้องเรียน เธอเอาแต่ชี้ไปที่ผนังห้องเก็บของหลังห้อง เมื่อเจ้าหน้าที่ทุบกำแพงออก ก็พบร่างของน้องธันวาที่ยังมีลมหายใจรวยรินติดอยู่ข้างในนั้น พร้อมกับโครงกระดูกขนาดเล็กในชุดนักเรียนสีชมพูที่หายสาบสูญไปนาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำร่างที่ซีดเผือดของน้องธันวาออกมาจากช่องว่างในกำแพง เด็กชายอยู่ในสภาพขาดน้ำและอากาศอย่างรุนแรง ผิวหนังเย็นจัดและมีรอยขีดข่วนไปทั่วตามร่างกาย เหมือนพยายามจะตะเกียบตะกายออกมา ชีพจรต่ำมาก รีบส่งห้องฉุกเฉินด่วน เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนก้อง ครูพลอยวิ่งตามเปลสนามไปด้วย น้ำตาที่นองหน้า เธอสังเกตเห็นว่าในมือของธันวาที่กำแน่นนั้น มีเศษผ้าสีชมพูผืนเล็ก ที่เป็นเศษชายเสื้อของน้องก้อยติดมือออกมาด้วย ราวกับว่าดวงวิญญาณของพี่สาวตัวน้อย ได้พยายามประคองชีวิตน้องไว้จนวินาทีสุดท้าย การตรวจสอบที่น่าขนลุก ในขณะเดียวกัน สารวัตรวิชัยนำทีมกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่เริ่มทำการกระเทาะปูนรอบจุดที่พบโครงกระดูกของน้องก้อยอย่างละเอียด เมื่อแสงไฟจากสปอตไลท์ส่องกระทบกับซากศพ ทุกคนในที่นั้นถึงกับชะงัก สารวัตรครับ ดูนี่สิครับ เจ้าหน้าที่นิติเวชชี้ ไปที่ฝั่งด้านในของผนังปูน มีรอยเล็บแหลมเล็กนับร้อยขูดขีดอยู่บนผนังปูนด้านใน เป็นหลักฐานที่น่าเวทนา ว่าในอดีตเด็กหญิงไม่ได้เสียชีวิตในทันที แต่เธอถูกขังอยู่ในนั้น และพยายามหาทางออกจนสิ้นใจตาย ตำรวจยังพบกระเป๋านักเรียนใบจิ๋วและขวดน้ำพลาสติกที่สภาพบี้แบนซุกอยู่ก้นผนัง หลักฐานมัดตัว สารวัตรวิชัยเดินไปหาครูใหญ่เดชาที่ยังนั่งพึมพำอยู่ที่พื้น ท่ามกลางกองพยานหลักฐานที่ผุดขึ้นมาเหมือนฝันร้าย เราพบเศษเสื้อผ้าที่มีคราบเลือดแห้งกรัง และรองเท้าอีกข้างของเด็กที่ถูกซ่อนไว้ใต้แผ่นฝ้าเหนือห้องเก็บของครับครูใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแล้ว แต่มันคือการอำพรางศพ ครูใหญ่เดชาหน้าถอดสี เมื่อตำรวจแจ้งว่าพบหลักฐานใหม่เป็นบันทึกการก่อสร้างในปีนั้น ที่ระบุว่าครูใหญ่ได้สั่งให้คนงานเทปูนทับช่องว่างทั้งหมดในวันเดียวกับที่เด็กหายตัวไป โดยอ้างว่าเพื่อความแข็งแรง ทั้งที่ได้รับแจ้งว่ามีคนเห็นเด็กเข้าไปเล่นแถวนั้น ที่โรงพยาบาลธันวาฮื้นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ของอีกวันหนึ่ง เขามองหน้าครูพลอยด้วยดวงตาที่เลือนลอย แล้วพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนในห้องนั้นขนลุกซู่ขึ้น ครูครับ พี่ก้อยฝากมาบอกว่า ขอบคุณที่หาพี่เขาเจอ พี่เขาจะได้ไม่ต้องหนาวอยู่ในกำแพงคนเดียวอีกต่อไปแล้ว คดีนี้ปิดตัวลง พร้อมกับการถูกดำเนินคดีของครูใหญ่เดชาและทีมก่อสร้างในอดีต แต่เรื่องเล่าเรื่องวิญญาณเด็กในกำแพง ก็กลายเป็นตำนานที่ทำให้ไม่มีใครกล้าเดินผ่านห้องอนุบาลหนึ่งทับสองคนเดียวอีกเลย ดักดัก ดักดัก ดักดัก